สวัสดีค่ะ เปิดฟ้าสวรรค์วันศุกร์ที่ 7 มกราคม 2565 เรื่องหัวข้อการอธิษฐานสำหรับปีใหม่ ข้อท่องจำ พระองค์ทรงประดับยอดปีด้วยคุณความดีของพระองค์ และพระมรรคาทั้งหลายของพระองค์ย้อยหยดด้วยความอุดมสมบูรณ์ สดุดีบทที่ 65 ข้อที่ 11 อ่านสดุดีบทที่ 65 ข้อที่ 9 ถึง 13 อ่านพระคัมภีร์ในหนึ่งปี ปฐมกาลบทที่ 22 ถึง 24 เนื้อหา หัวข้อการอธิษฐาน 1. พระบิดา ขอบพระคุณสำหรับปี 2022 2. ขอให้พระองค์ทรงสวมมงกุฎแห่งความดีงามสำหรับปีนี้ให้กับข้าพระองค์ด้วยเถิดพระเจ้า ขอให้ข้าพระองค์ได้รับประสบการณ์แห่งความดีงามในทุกๆวันของปีนี้ด้วยเถิดพระเจ้า ขออย่าให้มารต้องเข้ามาในหนทางชีวิตทั้งหมดของข้าพระองค์ด้วยเถิด ในนามของพระเยซูคริสต์ 3. พระบิดาขอให้ข้าพระองค์ได้ประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีสำหรับปีนี้ด้วยเถิด ข้าพระองค์ทูลขอความเจริญรุ่งเรืองในทุกๆสิ่งที่ข้าพระองค์ได้กระทำลงไปด้วยเถิด ไม่ว่าสิ่งใดก็ตามที่มือของข้าพระองค์ได้ ลงมือทำลงไป ขอให้สิ่งนั้น เป็นไปตามพระประสงค์ของพระองค์ด้วยเถิด ขอให้สิ่งเหล่านั้นทั้งหลายได้ประสบความเจริญรุ่งเรืองในปีนี้ด้วยเถิด ในนามของพระเยซูคริสต์ ข้อ 4 พระเจ้าตั้งแต่จุดเริ่มต้นของปีนี้จนกระทั่งสิ้นปีสุดท้ายของปี ขอพระองค์ได้ทรงสงวนชีวิตปกป้องคุ้มครองข้าพระองค์และคนที่ข้าพระองค์รักทั้งหมดด้วยเถิด ในนามของพระเยซูคริสต์ ข้าพระองค์จะ ไม่ต้องฝังศพผู้ใดในปีนี้ด้วยเถิด และขอให้ ข้าพระองค์ไม่ต้องร้องไห้กับ สมาชิกคนใดก็ตามในครอบครัวของข้าพระองค์ด้วยเถิด ในนามของพระเยซูคริสต์ ขอให้มารจงห่างไกลจากข้าพระองค์ไปตลอดทั้งปีนี้ด้วยเถิด โอ้พระเจ้าในนามของพระเยซูคริสต์ ข้อ 5 พระบิดาก่อนที่ถึงสิ้นปีนี้ ขอให้พระองค์ได้มีเหตุผลในการที่จะเฉลิมฉลองด้วยเถิด ในนามของพระเยซูคริสต์ ขอพระองค์ได้ทรงช่วยเหลือให้ข้าพระองค์ได้รับความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ของปีนี้ด้วยเถิด พระเจ้าขอพระองค์ได้ทรงช่วยเหลือข้าพระองค์ในสิ่งที่ดูเหมือนเป็นสิ่งที่ยากลำบากในอดีตที่ผ่านมา ให้ผ่านพ้นไปได้อย่างง่ายดายด้วยเถิด ในนามที่ยิ่งใหญ่ของพระเยซูคริสต์ ข้อ 6 ในปีนี้พระเจ้าไม่ว่าเศรษฐกิจในประเทศของข้าพระองค์จะเป็นเช่นไร หรือแม้แต่ของโลก ขอพระองค์ที่จะทรงเป็นผู้จัดเตรียมที่ยิ่งใหญ่กับข้าพระองค์ เพื่อให้ข้าพระองค์และครอบครัวของข้าพระองค์ได้ดำรงชีวิตอยู่ด้วยความอุดมสมบูรณ์มั่งคั่งด้วยเถิด ในพระนามของพระเยซูคริสต์ ข้อ 7 ในปี 2022 ด้วยพระวจนะของพระเจ้าที่ข้าพเจ้าได้รับฟัง ขอพระองค์ที่จะประทานความโปรดปรานลงมายังข้าพระองค์ด้วยเถิด พระองค์จะทรงประทานสิ่งที่ดียิ่งกว่าปี 2021 มาให้กับข้าพระองค์ พระเจ้าขอพระองค์ได้ทรงประทานสิ่งดีงามให้กับข้าพระองค์ด้วยเถิด ขอพระองค์ที่จะเลื่อนขั้นให้กับข้าพระองค์สำหรับปีนี้ด้วยเถิด ในพระนามของพระเยซูคริสต์ ข้อ 8 พระเจ้า ขอพระองค์ได้ทรงนำข้าพระองค์ไปในหนทางที่ถูกต้องในปีนี้ด้วยเถิด ได้โปรดอย่าให้ข้าพระองค์ต้องพลาดกับสิ่งที่ชอบธรรมด้วยเถิด ขอพระองค์ทรงเป็นผู้นำให้กับข้าพระองค์ตลอดทั้งปีนี้ในพระนามของพระเยซูคริสต์ ข้อ 9 ข้าพระองค์ขอประกาศสำหรับปีนี้ว่า ข้าพระองค์จะไม่ต้องเสียเวลาในการเจ็บป่วย ไม่ว่าจะเป็นการขึ้นศาล งานศพใดๆ หรือสิ่งใดก็ตามที่จะเกิดขึ้นในเชิงลบ เงินของข้าพระองค์ได้ถูกทำลาย ทำเครื่องหมายไว้สำหรับสิ่งดีงามเท่านั้น จะไม่มีความทุกข์โศกใด เข้ามาหาข้าพระองค์ในปีนี้ในพระนามของพระเยซูคริสต์ ข้อ 10 พระบิดาในปีนี้ขอให้ข้าพระองค์ที่จะมีชัยในชนะดวงวิญญาณอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ขอพระองค์ได้ทรงประทานความหนักแน่น ความกล้าหาญในการที่จะประกาศข่าวประเสริฐ และขอให้ทุกคนที่ข้าพระองค์ได้ประกาศข่าวประเสริฐออกไปนั้นได้ยอมรับพระองค์ให้เป็นพระเจ้าและพระผู้ช่วยให้รอดของพวกเขาด้วยเถิดในนามของพระเยซูคริสต์ 11 พระบิดาขอให้ข้าพระองค์ที่จะปิดผนึกอาณาจักรของพระเจ้าให้เพิ่มพูนขึ้น ด้วยความยิ่งใหญ่ในปีนี้ด้วยเถิด ปีนี้ขอให้ข้าพระองค์มีความปรารถนาที่จะเพิ่มขยายอาณาจักรของพระองค์บนโลกนี้ด้วยเถิด เมื่อใดก็ตามที่พระองค์ทรงมองหาผู้ที่พระองค์จะทรงใช้ ขอพระองค์ได้ทรงใช้ข้าพระองค์ด้วยเถิด พระเจ้าในพระนามของพระเยซูคริสต์ 12 ทูลขออธิษฐานสำหรับเรื่องส่วนตัวของท่าน ที่มาเปิดฟ้าสวรรค์ ผู้เขียนสบ EA อเดเย จัดทำโดยคริสตจักรแห่งการทรงไถ่คริสเตียนของพระเจ้า